สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านมาพบอาจารย์แปะครับผมติดตามชมครับท่าน
ไปร้านก็ข่อยขอยฟันเจ้าเจ้าเด้อ
ครับผมเอ้ยกี้
งวดนี้
เกี่ยวกับผมมันคือดีแท้
เออ งวดนี้เกี่ยวกับเจ้าเลย
ดีต่อฝันเกี่ยวกันจังสิมันจังบ่ได้ไปไส
มันจังไม่ได้ไปใส่เออ
เออมันอยู่นำกันเกี่ยวกันอยู่นี่ล่ะ
คอยบอกแล้ว <coughs> เอาเออวันดี
สวัสดีครับอาจารย์แปะครับผม
จนว่ามาพ่อเจอร้านกันเนาะบัดเนาะ
ครับ ครับแม่นพอลั่นแล้วครับผม
เออเอาอันนี้จานแปะเด้อเพราะว่าบุญผลาเพิ่นมาพ่อกัน
ครับ
<coughs> วนเวียนมากคือเก่าละบุญซอยน้ำกัน
ครับ ครับ
เอาคนนี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอาจารย์แปะฝันดีดีฝันเห็นบุญผลาเพิ่นมื้อนี้
ครับ
<coughs> ฝันเห็นเพิ่นนี่เอา หอบเงินหอบข้ามมาเลยว่าใส่รถใส่เรือมาแจกทองแจกอย่างคนเต็มอยู่
ฝัน
แต่ว่าปูให้อาจารย์คนนี้เด้อ <coughs> บ่เบาแห้งละคนจะได้ยินมันดังละ
ครับ
เพิ่นให้หาเก้า
ห้าเก้า
เออ
เอาว่ามันอ่านย้อนเจ้านี่บ่ซั่นน่ะ
เพิ่นให้มาละเด้
เออเต้
แล้วก็ตกเก้ามาแส้นตกเก้ามา
ครับ
หาสองสามมาจันว่า
ห้าสองสาม
เออกับอัน
โอ้ยเว้าแห้งหลายคนสิได้ยินนำ
กับเจ็ดสามหาเพิ่นวางจันละ
เจ็ดสามห้า
อืม
ครับ
กับอีกตัวหนึ่ง
ครับ
เจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้าโอ้งาม
ให้จับใจเอาเด้อให้จับใจเอาเด้อแล้วมีทำนั่นเลขเพิ่นว่า
อาจารย์แปดห้างามงามมักอยู่
เออนั่นล่ะเพิ่นว่าเพราะว่างวดนี้ที่ เกกิดาเพิ่นฟ้อนฟันให้กับเกกิดาน้ำเกกิดาฟ้อนอยู่ในน้ำเบิ่มเบิ่มอยู่กลางน้ำเพิ่น งวดเนี่ย
ฝัน
ว่าก็เพิ่นอะไรล่ะเพิ่นโทรมาเล่นน้ำเดียว
ครับ
นั่นพี่น้องรับรู้เด้อเพราะว่าเกกิดาฝันเจ้าเล่าอยู่แต่ว่าเราฝันเล่าฟ้อนอยู่ในน้ำเบิ่มเบิ่มอยู่เพิ่นอยู่กลางน้ำคำชะโนดเลยื
อ มครับ
งวดนี้
ครับ อันอยากให้ผมสิถามเกี่ยวกับความฝันว่าเกี่ยวผมนี่ล่ะว่าใส่ใส่หยังไปแจกเขาเจ้าแจก
ใส่เงินใส่คำ
ใส่
ทองคำเต็มอยู่
แจก ครับเอาเอาใส่รถบ่หรือใส่
เอาเอาใส่รถมาเลยขนรถสิบล้อมาเลย
สิบล้อเลย
เออแก่คนเลยแต่ว่าแต่ว่าบุญผลานี่
โอ้หลายเลย
<coughs> ไม่ได้ใส่เสื้อจังสีเด้
ครับ
ไม่ได้เสื้อมาสัมผัสแบบนี้แต่ว่าใส่เสื้อขาวเหลี่ยมปานทอง
เสื้อขาวเหลื่อมปานทอง
ครับแต่ว่าข้อมิตรทองครับเต็มไปหมดแต่ว่าหัวเป็นพญานาคครับขึ้น
ครับ ครับโอสาธุครับผม
ปูละเพิ่นเทียบเนาะปูเทียบนะ
ครับครับ ครับผม
เพราะว่าเพิ่นว่างวดนี้ใส่ดังก็เก่าใส่คนถือปึ๊ดทั่วประเทศก็งวดนี้เด้
ครับ ครับ
บุญผลาบอกไว้เด้ว่าเทดังทั่วโลกเลยว่าซั่นในงวดนี้ว่าซั่นนี่
ครับ ให้เลขเขาเนาะ
เอ้ยเรียกเขา
อันอาจารย์จำได้บ่ที่บอกไปว่าหันเอาลองทวนอีกทีหนึ่งครับผม
อัน <coughs> ว่าบุญผลาฝันเจ้าก็บุญผลาล่ะเพิ่นเพิ่นเอาใส่รถมาทองคำเต็มไปเบิดทองเงินทองคำเต็มหมดทุกข้อเล่ามีแต่ทองคำ
ครับ ครับ
ทองเสร็จบักไงนึง
ครับโอสาธุ
ที่ไม่คน
ครับ
แต่ว่าไม่อาจารย์อยู่อาจารย์ในน้ำเพลินอยู่บ่ได้หลายดอกได้หาเส้น
ครับ
น้ำบุญผลา <laughs> งวดนี้
โอ้ตอนตอนแจกนะ
เออ บุญผลาคล้องข้อให้หาเส้น
ได้ห้าเซน แมนแล้ว
แต่ว่าเป็นเจ็ดเด้น้ำปู
ครับ
เป็นเจ็บหยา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 บขึ้นมาน้ำมือ
ครับเอ้าเจ้าคือ
น้ำบุญผลา
เจ้าคือหูมัน
เอาหูตัวปูเพิ่นบอกเนาะ
เต้
ปูเพิ่นใหายได้งวดนี้เต็มเต็มเลยอาจารย์เพิ่นว่างวดนี้
ครับ ครับ
ดังทั่วโลกคันสัมพุทธอยากได้บุญได้บุญกุศลนี่อย่าลืมจุดธูปคือเก่าล่ะ
ครับ
เก่าดอกบอกกล่าวเราเพิ่น
ครับ
เขาตั้งแต่ได้มีส่งไงยังก็ถึงเงินไหลเขาปีเดือนนี้แล้วว่าส่งไทยไปเก่าตลอดไปไหมเนาะ
ครับ ครับ
คนที่ดวงไงโศกไง
ครับ
เพราะว่าปูเพิ่นใส่ปึ๊ดทั่วโลกเลยให้ดังทั่วโลกเลยให้มีมีเงินใส่สุขุสุคนเพราะได้ไม่มีมีเส้นให้วิทย์นี่วิทย์เส้นเลย
ครับ ครับ
เพราะว่าบุญผลาบอกว่า ปูเพิ่นให้รวยคักงวดนี้
ครับมื้อนั้นผมมัน เอาหลังมือให้อัน ไอ้น้อยมึงกับมันแม่เตี้ยมึงแกถ่ายรูปเอา
เออเออว่า อืม
ขึ้น มันเห็นเหล็กเก่าก็เหล็กหาว่าซั่นเด้
นั่น ตัวเดียวกันตัวนั้นปูเพิ่นให้เต็มเต็มงวดนี้เพิ่นบอกว่าจั่งซั่นเพิ่นให้
อืม อืมครับ นี่นี่นี่จังจังจังหลังมือผมผมถ่ายมือเพิ่นอันจังซี่เนาะ
อืม
นี่นี่นี่ครับนี่จังซี่เห็นเห็นเห็นตัวใดนี่
อืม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 
คือคือเพิ่นขึ้นหลังมือจังซี่นี่นี่ อาจารย์เห็นตัวใดไปเมืองใส่แดดลงไป
มันแสดง
ไปเมืองใส่แดดจังหน่อยพี่น้องเอาขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับนี่ครับผม
นี่ละอาจารย์แป๊บเลยว่าอุ่นๆเสื้อผ้าอยู่นี่ละ
ครับ
ติดต่อเลยเลย
ครับ มาในที่อาจารย์ฝันฝันว่า อันนั้นอหย่างปูว่าจังไหนก็เต็มมือนั่น
โอ้ปูว่า
เพชรบ่เพชรบ่
ปูมันให้พญานาคเต็มมือเก็ด
ครับ ครับ
มืออยู่เต็มไปเบิดมีแต่เก็ดมือเก็ดพญานาคเต็มไปเบิด
ครับผม ครับ
เขาว่าให้เขา
อาจารย์มาเมืองอันนี้มาเมืองหลังมือผมที่อาจารย์เว้าคือคือตรงแท้
โอ้ยก็ตรงแล้วเนาะ
นี่นี่เห็นบ่มันยิบยับยิบยับปูอยู่น้ำเห็นบ่นี่
เอ้าแมนปูตัวนี้
สีสีเหลี่ยมสีเกล็ดเงินเก้ล็ดทองเห็นบ่
โอ เป็นเจยแมนแท้หรือปูตัวนี้
ขึ้นครับนี่ปูอยู่น้ำครับผม
ปูตัวนี้
เงินปูเห็นบ่อาจารย์เห็นบ่
นี่ปูตัวนี้โอ้แมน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 
ยิบยับยิบยับนี่จะมาผมว่าอยู่ในเนื้อคลิปว่าอาจารย์เป็นหยังคือหูซะนี่
เออ ปูตัวนี้
ครับนั่นแหละครับผม
เพิ่นนิมิตหมายตัวนี้มามาโอ้ยถึงแล้วถึงแล้วบุญผลาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
มาฝันเจียวเลย
ครับ
แต่ว่าในเมื่อแขนเจ้านี่มันจะเป็นพญานาคไปเลยเจ็ดผู้พญานาคเลย
นั่นแหละอาจารย์คือ
เอาฝันแน่นเนาะ
คือรู้ซะนี่นั่นแหละ
แต่ว่าแต่ว่าแกกินดางวดนี้ฝันว่าเพิ่นฟ้อนอยู่น้ำเบ้อเบ้อเบ้อดูยกมือขึ้นหานิ้ว
ครับ
แต่ว่าก็เพิ่นละเพิ่นโตมาเล่นน้ำแล้ว
ครับ ก็พอดีเป็นนิมิตหมายที่ดีครับผม
ฝันเออ อันนี้มันหมายที่ดีพอดีมาพ่อเพิ่นพอดี
ครับผม
<laughs> พ่อบุญผลา อาลาปู่บอกว่า
เดี๋ยวผมสิอุดหนุนเสื้อน้ำจักโตอยู่ผมเป็นเรื่องมือ
ครับงวดนี้สิดังทั่วโลกเลยครับงวดนี้
ครับ นี่ว่าใส่ เอ็กซ์ แอล
มีอยู่ครับผม
ครับคัน L มันสี
มีอยู่ครับเอกมีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่
เดี๋ยวผมสิ อ่ะผมจังสิ
เพราะว่าบุญผลาเพิ่นใจบุญเด้อพี่น้องเอ้ยเอามาใครอยากติดต่อเสื้อผ้าจำแปรจัดให้เต็มที่เบิดบ่อยากเสื้อผ้าหลาย
อุดหนุนเสื้อน้ำจักโต ครับ ครับ ครับผม ครับผม
ว่างวดนี้สิถือเลขถือหวยร้อยเบอร์สุขุสุคน
อัน อาจารย์จำเบอร์โทรได้บ่เพราะว่า เอฟ ซี ต้องถามเบอร์โทรอาจารย์แท้ หายเคยให้ไปแล้วล่ะแต่ว่าคือ
เอากันเลยเด้ศูนย์แปดหกกันเลย
เออเอาลองมาดู
ศูนย์แปดหกสองสามเจ็ดที่หนึ่งศูนย์หกนั่นน่ะนั่นน่ะจานแปะนั่นน่ะนั่นป้ายใหญ่นั่น
เออเออครับผมครับ อ๋อครับผม
ถ่ายป้ายใหญ่นำเนี่ย
ครับผมเนาะ
ถ่ายป้ายใหญ่ไปนำนั่นน่ะป้ายของเพิ่นแท้ๆของแท้แน่นอนมัน
ครับ เอาผม ขอพรปู่ศรีสุโธหมอดูดูดวงดูรายมือ
นั่นน่ะของแท้
โดยอาจารย์แปะโทครับผมนี่เบอร์โทรพี่น้องแคปหน้าจอ
อันผู้ใดผู้ใดมีศรัทธาก็ซื้อไม่ไม่เนี่ย
ครับยันไว้
จะขาดแล้วจะโดดแล้ว
ครับ ครับ งามอยู่ได้ล่ะนี่เก่าแล้วมันยังขัง
ไม่ยังขังทั่วกอง
ครับผมอ่า
นี่ละของจัดแจ้
ครับผมของอาจารย์แปะท้ายนี่บุญผลาขอขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อ
ครับผม
ครับโอกาสหน้า
อ่าแล้วสิสิไว้พร
พ่อกันอีกอะคุยกันอีกเนาะครับผมครับครับสวัสดีครับครับผม
เอาอันสุดท้ายเด้อครับเดี๋ยวให้ อวยพรบุญผลาพี่น้องญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะว่าเกตเกตจังหวัดหรือว่าทั่วโลกเมืองไทย
ครับ ครับ
ที่มาไหว้ปู่ที่ต้องมาขอพรเพิ่นขอให้ได้สำเร็จสุขสุขคนให้ถูกเลขถูกหวยร้อยเบอร์เมื่อวันที่สามสิบเนาะส่งท้ายไปก่อนตอนวันปีใหม่แต่ว่าปีหกสี่ขึ้น
ครับ
หกหากันจะถึงนี่
ครับ
ก็ขอให้ร่ำรวยสุขสุขคนสุขภาพแข็งแรงผู้ใดเก็บไข้ได้ป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลเงียนอยู่ซ่านนอนอยู่เตียงอยู่เตียงอยู่หมอนก็ขอให้ซองกันเศร้าให้ฟื้นขึ้นมาเด้อ
ครับ
กินยาก็หายาที่เป็นเพิงผู้เชื่อซอย
ครับ
สุดท้ายนี้ขอให้รวยสุขทุกคนถึงรางวัลที่หนึ่งสุขทุกคนพร้อม
ครับ
บุญผลาพร้อมไม่มีสุขไม่ใช่เด้
ครับอ่ะสาธุครับอาจารย์สาธุ
อสา ธุเอารวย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 ติดต่อเข้ามา
ครับ
เบอร์นี้จะได้เสื้อผ้าน้ำจันแปะก็ขอมา
ครับอุดหนุน
ติดต่อเข้ามาแล้วอุดหนุนจันแปะเด้อ
ครับ ครับ
เพราะว่าหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่ละ
ครับ
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องน้ำพี่น้ำน้องทุกคนทุกคน
ครับผม
ให้ภาพแข็งแรงเอาเบอร์โทรจานแปะเนาะจำไหมเนาะ
ครับผม
อันตัวแนวละ
ครับผม
ศูนย์แปดหกสองสามเจ็ดสี่หนึ่งจนหกเด้อจำไว้เด้อจานแปะคำชะโนดสาธุ
ครับครับครับอ่ะ ครับผมขอบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับรวยๆครับ
นี่ครับพี่น้อง
เอาบอก
ให้อาจารย์แปะเป็นผู้เราเนาะครับก้อนหินนี่มาแต่จังไหนครับผม
โอ้ก้อนเห็นนอกจากบุญผลาสัมผัสแล้วมันเข้าไปห้องน้ำ
ครับ
<coughs> กลับมา
ครับ
ก้อนเห็นตกลงมาตั้งหลังคาเหยียบถึงหัวข่อย
ครับ ครับ ตก
เหยียบถึงหัวอาจารย์ปก
ตกตกจากหลังคาตรงนี้
เออเออเออ
ครับเกือบถึงหัว
เออที่ตอนตอนปลาบุญผลาสัมภาษณ์แล้วเรายางไปเหยียบถึงหัวบุญผลาไปแล้ว
ครับตอนผม ครับ ครับผม
ได้ได้ได้ก้อนหินนี่ไม่เลขพร้อมพี่น้อง
ครับผม ครับ
ขยายเด้อ
ครับผม
นี่เลข เดี๋ยวก้อนหินจะไปบูชาเราก้อนหินก้อนนี้
ครับ
ไว้หันพระเนี่ย เขาน้ำข้าวเดี๋ยวตกปกลงมาเลยเหยียบถึงหัวอาจารย์
ครับ ครับผม
มาเบิ่งยังจริงก็เรามาหาพ่อดีมีเลขความ
มันเป็น อาจารย์เฮ็ดก้อนหินนิ่งๆครับผม
เหนียว
ครับ
นี่แหละพี่น้อง
มันเป็นอะไรที่แปลกเนาะ
แปลกเลยไม่ได้โกหกกันเด้อจริงทำจริงพร้อมเด้อ
ครับมันนั่นก้อนหินก้อนนี้คือตกตอนผมเนี่ยสัมภาษณ์อาจารย์แปะแล้ว
เออไปห้องน้ำ
ไปห้องน้ำครับผมกลับมาอาจารย์เลยเว้าสู่ฟังก้อนหินก้อนนี้
กลับมา เออ นี่ก่อน มีเลขเก่าพร้อมเด้อ
ครับ ครับผม
<laughs> นี่ขยายเอาพี่น้อง
ครับแคปหน้าจอเมืองเนาะขยายเอา
เออเข้มหน้าจอ
แต่ว่าก้อนหินนี่แปลกมากครับผมครับ โอ้ยขอจับหน่อย
มันเป็นดำตัว
ครับ
ที่บูชาแล้ว
ครับ
นี่จริงมันตกมัน
อาจารย์ว่ามีอาจารย์ว่ามีเหล็กเก่าพร้อม
ไว้ใส่เรามันก็ นี่เลขเก่าอยู่นี่
เมืองเมืองทั้งนี้บ่
นี่นี่นี่
ครับ
นี่เลขเก่านี่ดำๆนี่มันเจ้าเบื้องในหน้าตาเจ้า
ครับ เออครับผมครับ
นี่ นี่ มันถึงแล้วมันถึงแล้วนี่ก็มือหาเนี่ยมันถึงแล้ว
ครับแต่แต่ว่าแปลกมากว่าก้อนหินก้อนนี้ตกลงมาตอนสัมผัสกันแล้วก้อนหนานี้
<laughs> เออ
แป๊บหนึ่งผมย่างไปห้องน้ำ
แต่เลยปอกล็อกมาหา
ตกปอกล็อกลงมาครับพี่น้อง
ถ้ามาจะใช้เราบูจักแล้ว
ครับผมครับ ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมครับครับ
เออเอา ถือละ
ครับ
นี่เอาเป็นหลักฐานปูเฮาเอง
ครับผมครับนะ
โอ้อยู่ซื้ออะไรไหม
ครับ <laughs> เดี๋ยวมาใส่ผ่านพร้อมมัน
นี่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  <coughs> บุญนั้น เหรียญปูสีโทน
ครับ
ปูซ่ามานี่ฝันดีคือยังนี่
ครับ ครับผม
ที่ปูเฮาปูยาเฮานี่สุดยอดบารมีท่าน
ครับผม
<coughs> เออแล้วกล้องบน
ครับผม
บ่จังซี่ก็ได้หรอกเอาเหรียญไป
พระปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
เออนี่ละเดี๋ยวเอาต้นเดียวก็พอแล้ว
อันที่คณะกรรมการเพิ่นประกาศว่าไอ้ร้อยเก้าเก้านั่นบ่ แม่นบ่
<coughs> บ่เนี่ยมาปลุกเสกต่างหากหรอกคนละอย่าง
ที่โอ้ ที่คนคนละอย่างแม่นบ่
<coughs> ปลุกเสกมาก
ครับผมครับ
อันเราก็ต่างหาก
โอเตโอครับผมอาสาธุสาธุครับอาจารย์ บุญผลากับผ้าพี่น้องมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ